รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายทิวา หอมสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวช้าง องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง นายทิวา หอมสวัสดิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ในประเด็นท้าทาย การพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง โดยการใช้การจัดการเรียนรู้ โดยการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้100% เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดไว้ในประเด็นท้าทาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2-3 อ่านคล่องเขียนคล่อง100% เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดไว้ในประเด็นท้าทาย องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษา เพื่อตอบสนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านหัวช้าง ให้มีประสิทธิภาพในด้านต่างๆ อย่างเข้มแข็งตลอดมา องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายทิวา หอมสวัสดิ์ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของการเป็นข้าราชการที่ดี ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ดังนี้ ดำเนินงานตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข ปรับปรุงห้องน้ำให้ได้มาตรฐาน 5 ส สนับสนุนให้ครูออกเยี่ยมบ้าน 100% รับการนิเทศการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV รวมกับหน่วยงานภายนอกในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน การอบรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุดรธานี โครงการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยนักเรียน จากองค์การบริหารส่วนตำบลสงเยี่ยม ด้วยการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหัวช้าง มีผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ด้านผู้บริหาร นายทิวา หอมสวัสดิ์ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีมาก โรงเรียนบ้านหัวช้าง เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ1ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท โรงเรียนบ้านหัวช้าง ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา โครงการสุขหาดีมีความสุข ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหัวช้าง ได้รับรางวัลสถานศึกษาดำเนินกิจกรรมในด้านสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาได้อย่างดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหัวช้าง เป็นโรงเรียนต้นแบบที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปีการศึกษา 2567 อันดับที่ 3 ของเขตพื้นที่การศึกษา ด้านครูผู้สอน นายสุรสิทธิ์ มูลล่า ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครู ระดับดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับเขตตรวจราชการ ประจำปีพุทธศักราช 2566 นายสุรสิทธิ์ มูลล่า ได้ส่งคลิปวิดีโอการรีไซเคิลขยะในสถานศึกษา และดำเนินกิจกรรมในด้านสิ่งแวดล้อม ในสถานศึกษาได้อย่างดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2567 นายสุรสิทธิ์ มูลล่า เป็นครูต้นแบบที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปีการศึกษา 2567 ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านหัวช้าง มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านหัวช้าง มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวช้าง ทีมเสียงอัยรา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุ 9 ปีขึ้นไป ถึง 14 ปีบริบูรณ์ การประกวดแข่งขัน To be Number One Dancer Side อำเภอน้ำโสม นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวช้าง ทีมหัวช้างจูเนียร์ได้รับรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุ 6 ปีขึ้นไป ถึง 9 ปีบริบูรณ์ การประกวดแข่งขัน To be Number One Dancer Side อำเภอน้ำโสม กิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โรงเรียนบ้านหัวช้าง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ มุ่งพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน และปลูกฝังให้ผู้เรียนมีศีลธรรมในการดำเนินชีวิต และใช้ชีวิตให้มีความสุขในสังคม